สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอผล test เมนบอร์ดนะครับ รุ่น H แปดหนึ่ง pro btc สองจุดศูนย์ นะครับ สภาพสินค้านะครับ แรมปกตินะครับ สล็อตแรมสองสล็อตนะครับ ยี่สิบสี่ pin ครับ แปด pin นะ ตัวนี้เวอร์ชัน BIOS จะเป็น P หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ test กับ ซี พี ยู Intel Pentium G สามสองหกศูนย์ นะครับ แรมจะเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ การ์ดจอที่ใช้ test จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ตัวนี้เลข เอส เอ็น หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์สามห้าหกเก้าสอง นะครับ